หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพอ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอนับวันยิ่งจนแทนหอน พอพรหลวงพ่อช่วยทีอำเภอพาชีอายุทยามุ่งมาด้วยใจพระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่สานต่องานเต็มที่อยู่ก็ร่มเย็นเบื่อก็งา,ามตามมา เป็นศูนย์รวมใจพาชีเป็นบุญที่ลูกได้มาตั้งนโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อนิมนต์เรียนชนะจนขึ้นขอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวาปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้ค